สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็มาที่สวนยางของแอดเองนะคะแอดมาตัดหญ้านะคะ เผอิญตัดหญ้าไปตัดหญ้ามาแอดก็เจอ รูบึ้งนะคะ รูใหญ่มากเลยแอดก็เลยจะมาลอง จะขอหวยดูนะคะ <laughs> ขอโชคจาก พญาบึ้งดูนะคะว่าท่านจะให้หรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชม แอดก็ไม่ได้มีอะไรเตรียมมานะแอดก็มีแค่กระดาษแล้วก็จด ตัวเลข ไว้นะคะ0ถึง9นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดู รูพญาบึ้งนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูพญาบึ้งกันค่ะเดี๋ยวจะได้ขอโชคกันนะคะ ไปกันค่ะ อันนี้ก็สวนยางแอดเองนะคะ วันนี้มาตัดหญ้านะคะ วันนี้ มาตัดหญ้า ฝั่งนี้ตัดเสร็จแล้วนะคะ ตัดเสร็จแล้วฝั่งนี้นะคะ เหลือแค่ตรงนี้นะคะ หน่อยนึง พรุ่งนี้อาจจะเสร็จนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไม่ได้อยากรู้หรอกแต่แอดอยากบอกค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูรูพญาบึ้งกันนะคะท่านผู้ชม แอดตัดหญ้าไปก็มาเจอตรง อยู่ตรงไหนเนาะ ยังหาไม่เจอเดี๋ยว อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ถ้าจำไม่ผิด อันแน่อยู่นี่เองค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ รูใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะเห็นไหมคะ รูใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวแอดจะทำ ขอเลยนะคะ แอดไม่มี ขากล้องก็ไม่ได้เอามานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็ ขออย่างนี้เลยเนาะ โอ้สาธุสาธุ ตายายพญาบึ้ง วันนี้ลูกมาขอโชคขอลาภก็ขอให้ โชคให้ลาภลูกด้วยนะคะ ลูกจะเอาไปฝาก FC ค่ะ ให้ FC เขาถูกนะคะ FC ของลูกได้ถูกกันทุกคนนะคะ ตายาย สาธุสาธุขอให้ ออกมานะคะ ไม่ได้3ตัวก็2ตัวก็ได้นะคะตายาย แอดก็หย่อนลงไปแล้วนะคะท่านผู้ชม แอดขออนุญาตหย่อนไปเลยทีเดียว แต่แอดคงไม่ได้รอดูนะคะว่าเขาจะเอาออกตอนไหนนะคะ คงต้องเป็นมาดูตอนเช้านะคะท่านผู้ชม คงต้องมาดูตอนเช้านะคะ เดี๋ยว มันเต็มรูอยู่เดี๋ยวแอด ใส่เข้าไปก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมแอดก็ใส่ลงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า แอดจะมาดูนะคะว่า ตายายพญาบึ้งให้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เหมือนฝนจะตกนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแอดจะมาดูให้นะคะท่านผู้ชม ขอให้ตายายพญาบึ้งประทานโชคลาภให้แก่ ลูกและ FC ด้วยนะคะ ตายายสาธุสาธุสาธุค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็มาตัดหญ้าที่สวนยางเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม เพราะว่ายังไม่เสร็จเมื่อวานนี้มาตัดหญ้าแล้วก็เจอรูพญาบึ้งนะคะแอดก็เลยลองขอโชคจากพญาบึ้งนะคะ พูดผิดนะคะท่านผู้ชมพญาบึ้งนะคะ เมื่อวานเนี้ย แอดก็เลยลองขอโชคจากพญาบึ้งนะคะ ลองเขียนตัวเลขหย่อนลงไปแล้วก็ขอโชคจากพญาบึ้ง ไว้เดี๋ยว เพราะเมื่อวานนี้เป็นวันพระนะคะขอตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ก็ ใส่บาตรใส่อะไรเสร็จแล้วแอดก็มาที่สวนยางนะคะ มาก็สายแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เลย มาดูที่รูพญาบึ้งนะคะ ว่าวันนี้ พญาบึ้ง คาบตัวเลขออกมาให้หรือเปล่านะคะรูนี้แอดไม่เคยขอนะคะเพราะว่าแอดเพิ่งเจอที่สวนยางของแอดเองนะคะท่านผู้ชม เพิ่งเจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพญาบึ้ง คาบตัวเลขให้หรือเปล่านะคะท่านผู้ชม คาบให้หรือเปล่าเนาะพญาบึ้งเนี่ย นี่นะคะท่านผู้ชม พญาบึ้งก็คาบให้มา ก็เห็นเป็นตัวเลขเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอ๊ะลองเปิดนะ ว่า แอดไม่ได้เป็น เปิดดูนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า กระดาษเขาก็เปิดไว้อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แอดยังไม่ได้แกะดูนะ ก็ยังติดอยู่กับใยของ พญาบึ้งอยู่นะคะก็มี7นะคะท่านผู้ชมมี7แล้วก็มี4นะคะตัวนี้ แอดจะดูว่าเป็นตัวไหนนะคะเนี่ย ตัวนี้ติดเดี๋ยวดึงออกจากใยก่อนนะคะท่านผู้ชม มี7นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มี4นะคะ4อยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ที่ปากรูนี้อีกนะคะ ติดกับใยเลยนะคะท่านผู้ชม ติดกับใยเลยนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้เป็น 1 นะคะ ก็ได้มาสามตัวนะคะท่านผู้ชม มี เดี๋ยวแอดจะวางดีๆ ก่อนนะคะท่านผู้ชม ขออภัยนิดนึง ตัวที่ 1 มันติด ตัวเลข 1 มันติดอยู่ตรงปากรูติดใย แล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้ ก็มีเนี่ย ใยมันติดกัน ใยมันติดมือนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม ก็มี 147 นะคะ ไม่ใช่นะคะท่านผู้ชม มี 1 มี 7 มี 4 นะคะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้แอดก็เขียนหย่อนแล้วก็ขอแล้วก็หย่อนไว้ตอนเย็นก่อนจะกลับบ้านนะคะ เมื่อวานนี้ก็เลิกงานก่อนจะกลับบ้านก็เขียนและหย่อนไว้ขอไว้และหย่อนตัวเลขไว้นะคะท่านผู้ชม มี 1 มี 7 มี 4 นะคะ โอ้ ก็เหมือนกับพญาบึ้งที่บ้านเลยนะคะ ที่คุณยายพญาบึ้งขอไว้นะคะ ที่บ้านก็ขอไว้ก็มี 7 มี 4 เหมือนกันนะคะ เป็น 37 3 3473 นะคะท่านผู้ชม 347 347 37 นะคะ แต่ตัวเลขมันก็ชนกันตรงนี้นะคะ คือว่ามี 4 กับมี 7 ด้วยนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขชนกันนะคะ กับพญาบึ้งที่บ้านกับ และก็พญาบึ้งที่สวนยางนะคะ ท่านผู้ชมก็ได้มาแล้วนะคะ สามตัวตรงๆ เลยนะคะ 174 นะคะ แล้วก็ชนกับพญาบึ้งที่บ้านเลยนะคะ 74 นะคะ แล้วก็ชนกับความฝันของคุณยาย แล้วก็ความฝันของแอดละอองนะคะท่านผู้ชม 74 นะคะ ตรงชนกันนะคะท่านผู้ชม แอดก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ท่านผู้ชมชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่าตัวไหนมันจะออกนะคะท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูอีกทีนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องมิว channel ทุกคนถูกหวยรวยๆ กันยกช่องเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ